สวัสดีครับ และนี่คือ map แมลงสาบในเกม Roblox นะครับ ผมไม่ได้จะมาเล่นแต่อย่างไร แต่ว่า จะมารีวิวปืนที่ rework มาใหม่นะครับ ที่ Discord เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขาส่ง หรือว่าเขาปล่อยคลิปมาเนี่ยตอนไหน เขาปล่อยคลิปนี้มาเมื่อ สามเดือนที่แล้ว งั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่า มัน rework มาใหม่เนี่ยมีอะไรบ้าง เสียงเพลงในเกมนี้ก็จะดังหน่อยครับ เรามาดูการ rework ของปืนใหม่กันว่า แบบกระสุนจะเพิ่มขึ้นไหม เอ่อลักษณะจะเป็นยังไง แล้วก็ เสียงเสียงของปืนนั้นจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า การโหลดกระสุน จะเร็วหรือจะช้าลง จะแรงขึ้นไหม มาดูกัน นี่จะเป็นปืนแรกของเรานะครับ จะมีอยู่หกสิบนัดนะ คือถ้าเกิดว่าไอหุ่นพวกเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราเล็งที่ตัว อย่างเงี้ยเนี่ยเล็งที่ตัวเนี่ยนั่นน่ะตรงที่ไอไอวงกลมขาวที่ผมแตะๆอยู่น่ะ ถ้าเราเล็งที่ตัวเนี่ย มันจะ damage เบาครับ แต่ถ้าเราเล็งที่หัว damage มันจะเยอะกว่า มา เราจะมาทดลองเสียงแล้วก็ ยิงที่ตัวกันก่อน ยิงที่ตัว damage สี่สิบห้าครับ ยิงที่หัว damage หกสิบเจ็ดครับ เดี๋ยวเรามาลอง reload ส่วนตัวผมคือไม่ได้ช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วนะครับ ไปดูปืนต่อไปกันดีกว่า นี่จะเป็นปืนต่อไปของเรานะครับ มีอยู่เก้าสิบเก้านัด อ่ะ เสียงเป็นไปหรือเปล่า damage เป็นไง มาดูกัน ยิงที่ตัว damage สี่สิบนะครับ นี่คือจะเล็งที่หัวนะ damage หกสิบครับ มาโหลดกัน อืม ก็ พอๆกับปืนเมื่อกี้นะ แต่ผมรู้สึกว่าอันนี้มันช้านิดนึงนะ ช้ากว่านิดนึง เออ งั้น ก็ไปดู rework นะครับ ส่วนไอ้ปืนที่แล้วเนี่ย ผมลืมบอก คือไม่มีอะไรหรอกครับ ผมขี้เกียจถ่ายใหม่เฉยๆไปดู rework กัน โอเคครับ นี่คือปืนกระบอกที่สามที่ rework มาในอัปเดตนะจะอัปเดตที่มันจะ rework ในอัปเดตหน้า เออ โอ้ย มีอยู่แปดนัดนะครับ มาเล็งที่ตัว damage หนึ่งร้อยแล้วเล็งที่หัวล่ะ damage สองร้อยยี่สิบครับ นี่คือ rework เอ้ยไม่ใช่ reload เออ ก็เอ้ยเร็วนะ เร็วนะ เร็ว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 เดี๋ยวไปดูของ rework กันเลยดีกว่า นี่คือจะเป็นปืนกระบอกที่สี่นะครับ คือผมขอบ่นอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมเวลาผมถ่ายคลิปอ่ะ ผมจะชอบพูดอะไรผิดๆเว้ยผมชอบพูดผิด เออข้อเสียผมนะ เสียงเพลงก็จะดังหน่อยนะครับโอ้ยมา มีอยู่หนึ่งนัดนะครับ ปัง อุ้ย damage สามร้อยยิงที่ตัว ยิงที่หัว damage สี่ร้อยห้าสิบครับ reload เร็วนะ เออ damage เยอะมาก เดี๋ยวไปดูของ rework กันเลยดีกว่า นี่คือปืนกระบอกสุดท้ายที่ rework มา มีอยู่เจ็ดนัด เอ่อ ถ้าเกิดว่าผมลืมพูดอะไรไปยังไงแบบบางปืนแล้วลืมพูดอะไรไปขอโทษนะครับ คือผมเบื่อขี้เกียจแบบ เอ่อขี้เกียจแบบอะไรวะ มาถ่ายใหม่อีกแล้วอะเออ มามีอยู่เจ็ดนัดนะครับ มายิงที่ตัว damage แปดสิบยิงที่หัวล่ะ damage สองร้อยนะ reload ก็ reload เร็วนะครับ เดี๋ยวไปดูของ rework กันเลยดีกว่า เฮ้ยทำคลิปเสร็จแล้วเว้ย ดึกดื่นป่านนี้ ใครมันมาเคาะประตูบ้านกูวะลองออกไปเปิดประตูหน่อยดีกว่า แม่งสรุปใครมาเคาะประตูหน้าบ้านกูวะอุ้ยใครมาชนกู อุ้ย เอ เค สี่เจ็ด กูลืมมึงเลยเพื่อน กูขอโทษ ปืนมันมีเยอะจริงๆ กูขอโทษ